อันนี้เป็นรถนอนนะครับรถแคมปิ้งนะครับนี่
ป่า เวลาเราเวลาเราไปแล้วก็
นี่นี่นี่แคมปิ้งนะครับ
อืม
สุดยอด ปั้นใหม่นะครับคันนี้
อืม อันนี้ก็ เก็บของนี่นี่
เก็บของสัมภาระได้หมดไปทางไหนบ้างมาหรือยังพี่
ได้ ก็ไปสระบุรี
สระบุรี
ไปไปนานอนนา
เออสบายเนาะเราต้องมีสักคันหนึ่ง
นอนนาตัวเอง ใช่
นี่เป็นไฮเอสนะครับช่วงยาว
ช่วงยาว
ช่วงยาวนี่ก็เป็นผ้าใบ
กำลังคิดเลย
กำลังฮิตเลยนะครับถ้าได้แบบนี้มาจบ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ขับเร็วด้วย
ไม่ไม่
ไม่เกินเก้าสิบ
มันประหยัดอันนี้มันประหยัด
ประหยัดนะครับครับฟุตบอล
ใช่ สบาย
มาเดี๋ยวเรามาดูคันนี้นะครับ ไฮไลท์เราอยู่คันนี้
อืม
อันนี้ทำก่อนคันนู้นหรือว่าคันนู้นทำก่อนคันนี้
อ่าคันนี้ทำก่อน
คันนี้ทำก่อนนะครับ
ใช่ คันนี้ทำก่อนแล้วก็
นี่ มีพี่ผมมาก่อนนะครับชาติเจริญทรัพย์ กานิกาทรัคนะครับโอ้ยผมไม่ได้เอาติ๊กเกอร์มา
คันนี้ก็เลยว่า
แม็กยี่สิบสอง
อืม
แม็กยี่สิบนะพี่เนาะ
ใช่
สองหกห้าห้าสิบยี่อาร์ยี่สิบพี่เฉพาะแต่แม็กก็อลังการแล้วนะครับ
ยี่สิบพอยี่สิบ
ตัวนี้เป็นดีเซล
ดีเซลเป็นเครื่องโตโยต้า
ตัวนี้เป็นดีเซล
อ่า เป็นเครื่อง สอง แอล
โอ้เครื่อง สอง แอล นะพี่เนาะ
โตโยต้า สอง แอล
เครื่อง สอง แอล
โตโยต้า สอง แอล มันวิ่งดีนะ
ครับ
เพราะว่า อ่า จริงๆเจ้าของเครื่องเดิมเขา เขาคิดว่ามันเสีย
อืม
จริงๆมันเป็นที่ปั๊มปั๊มดีเซล
ปั๊มดีเซล
ปั๊มดีเซลมันจะมีลูกยางอยู่มันจอดนานๆเขาจอดนานที่ลูกยางมันซึม
ครับ ครับ
พอมันซึมมันรั่วปุ๊บปั๊มพวกนี้มันเวเวลาเครื่องมันทำงาน
ครับ
รถมันจะกระตุก
อ
พอืเปลี่ยนเสร็จก็ทุกอย่างนิ่งหมดเลย
ม อืม
เงียบกริบ ก็ปกติ
Transformer นะครับพี่พี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เลยก่อนหน้านี้ไอเดียไปเห็นมาจากไหนครับผมเห็นคันนี้กับคันนู้นคนละอย่างกันเลย
อันนี้ออก เอออันนั้นหนังแบทแมนอันนี้หนังไอ้ทรานส์ฟอร์เมอร์
อ่า
ของมันมีอ่ะที่มันแปลงร่างรถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์
เอ อนะครับนี่
ก็เลยเลียนแบบ
นี่สังเกตดู
ก็เลยเลียนแบบ
เดี๋ยวลองขับให้ดู คันนี้ผมบอกให้เลยว่าเด็ด
อืม
บานสตาร์ทเครื่องได้ไหม
ไม่เป็น
เป็นไหม <laughs> เป็นไหมเดี๋ยวให้เจ้าของแก
เห็นแต่เห็นแต่ปุ่มก็งงแล้ว
เอางงแล้วนี่
เห็นแต่ปุ่มก็ไม่รู้จะไปยังไงอะปุ่มอืม
ปุ่มยังกับเครื่องบินเออ
อืม
นี่
ใช่
คันนี้ มันเหมือนจะโหลดโหลดด้วยเนาะมันมันมัน feel คนละอย่างกับคันเมื่อกี้
ใช่ใช่ คือคนละอย่างใช่
คันนี้มันจะคล้ายๆแบบ
คือ อันนี้เหมือนหุ่นยนต์แปลงร่าง
หุ่นยนต์เหมือนแปลงร่างเหมือนรถยนต์มันเหมือนแบบ
เออ
คันเมื่อกี้มันจะคล้ายๆเหมือนโมไซค์แต่คันนี้มันไม่ใช่แล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ
มียูนิบอกอันนี้ก็วางเต็นท์วางอะไรไว้เที่ยว
เออ อ่าครับนี่นี่นี่มีด้วยนะครับคันนี้เดินทางบ่อย
วาง เดินทางบ่อย
นะครับ
ก็ไปพอๆกันเลยไอ้คันนั้นก็ไปสุรินทร์ไป โคราชอันนี้อันนี้ก็ไป
อืม
ไปวังน้ำเขียว ไปวังน้ำเย็น
ไหนคุณลองโยกแฮนด์ให้ผมดูดิ
อืมไม่มันต้องสตาร์ท
อ๋อเพราะว่ามันใช้ power
ใช่ใช่ใช่มันมันต้องสตาร์ทมัน
บานสตาร์ทดิ
เวลามันออกตัวได้มันจะมันมันจะ
มันมัน
มันจะเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยพอออกตัวได้มันจะนิ่ม
อืม อ่าเดี๋ยว
ระวัง
มันต้องใช้ power นะครับนี่โอ้ยไม่ธรรมดา
มัน
นะครับ
มัน เบรกวะ อันนั้นคลัตช์เบรกฝั่งนี้
ยกคันเกียร์ก่อนนะ
เบรกฝั่งนี้ต้องมีเกียร์ก่อน
มา นี่
นี่ไม่ได้สตาร์ทมาน่าจะเดือนกว่าแล้วมั้ง
โอ้ ชึม <laughs> ไอเดีย contest โอ้ เยอะแยะมากมาย ปานเปิดไฟนี่ให้หน่อย พี่เปียกเปิดไฟบนหลังคาให้ดูหน่อย นี่นี่ เฮ้ย โอ้นะครับ มาลองโยกเห็นดูสิมัน power เด็ก โอ้นี่โยกได้แล้วนะครับเนาะ
ต้องวิ่ง
อ๋อต้องเร่งวิ่งอ๋อต้องวิ่งใช่ไหม
ต้องวิ่ง วิ่งวิ่ง
อ๋อ
มันก็เหมือนมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ
อ๋อครับอ๋อนี่ครับ โอ้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ โอ้ มีกิจการหลายกิจการนะครับ นี่
เสียงมันนิ่งเลย
เสียงมันนิ่งเลยนะครับ
เสียงมันเพราะด้วย
ดูช่วงล่างนะครับโช้ค แต่ละตัวนะครับซับแทง หนึ่งสองสามนะครับข้างละสามตัวนะครับเหนียวยึดเอาไว้นะครับ โอ้ แนบ เอาไว้แผ่นเดียวนะครับเรียกว่าจะไม่ได้ไม่ได้บรรทุกนะครับ
มันจะนิ่ม
นี่ นี่นะครับเออ อ่านะครับ โอ้สุดยอดเลยนะครับ
ครับ นิ่มนิ่มกว่ารถไอ้ บี เอ็ม อีก
อืม
ไม่ไม่ไม่ตกหลุมไม่รู้สึกเลย ตกหลุมปั๊บมันจะ
อ
มันจะยืด
ื
มันมีโช้คอัพช่วย
ม แล้วก็แหนบเราเหลือแค่แผ่นเดียวด้วยเนาะ
ใช่ แหนบแหนบมันจะช่วยไม่ให้สะบัด
อ่า ครับ
แหนบมันจะ มันจะมีข้อดีคือมันจะไม่มันืไม่สะบัด
อ ม
แต่คันนั้นไม่ได้ใช้แหนบ
โอ้โห
โซดาไหม
อ่ะโอเคครับวันนี้
ไม่ได้ยุ่งแต่เนี่ยเออนี่น้องอะไรลงรถอะไร นั่นแหละอยู่อยู่ท้ายรถสีขาวโซดา
อ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็พามาดูกันแล้วนะครับสามคันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกทีนะครับ อ่ะ
ยังไม่ได้ล้าง
ยังไม่ได้ล้างนะครับอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่